นะ
ยูคา
ไม่ยูคา
ยูคา
คะ นี่นะคะ
การที่รับผิดชอบก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ นะครับก็
ค่ะ
นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าการตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยมันก็เป็นเรายังทำงานกันอยู่ไม่ได้ขาดนะครับติดตามในทุกรูปแบบงวดมากนะครับโดยเฉพาะอำเภอแม่อายเรานะเออ ตรวจค้นนะครับปรากฏว่าก็ยังพบสิ่งผิดกฎหมายก็คือ ยาไอซ์
การ อนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้อะค่ะ
พอแล้วก็ทางหน่วยทหารพรานนะครับที่ได้ผนึกกำลังกันนะ
มันไม่ใช่ คือเราสู่กระบวนการแล้วเขามีสิทธิ์ของเขาในเรื่องการ
ถูกจับมาแล้วนี่ไม่ทราบว่า เรายังมีเครือข่ายที่ยังทำงานด้านด้านนี้อยู่เยอะไหมเนี่ย
ชนิดไหนครับเบื้องต้นจะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวทางแถลงไข
ยืนพื้นก็จะมีไม้สักเป็นสัดส่วนใหญ่
ประสานประสานกับทาง
ของนี่คือพบในบ้านเลยเหรอคะ
วัฒนธรรม
ใช่ครับ
ไม่ใช่
ผมมียูคาเหรอ
ไหน
ดูไม่เป็นนะเรา
นี่ไม้ยูคา เออต้นใหญ่